สวัสดีครับ ครั้งนี้เราจะมาทำเกมวิ่งหนีไททันกันนะครับ โดยก่อนอื่นเราก็มาสร้างเกมชนิด Third Person เป็น Blueprint ละกัน เราตั้งชื่อโปรเจกต์เช่น Titan Run Create นะครับ รอสักครู่ เราก็จะได้ หน้าตาเป็นแบบนี้ลองกด Play ดู ก็จะเป็นตัวละคร Third Person นะครับ วิ่งไปมาได้ เราก็ไปทำตัว AI นะครับ ไปทำที่โฟลเดอร์ Third Person Blueprint โดยเราจะทำการ duplicate ตัว Third Person Character นะครับ โดยกด Ctrl D Doc แล้วก็ตั้งชื่อว่า BP AI นะครับ โดยการที่จะทำให้ AI วิ่งตามตัวละครเราได้ มันต้องการ AI Artificial Intelligence นะครับ ต้องการ 2 อย่างนี้ก่อนนะครับ เราจะทำ2อย่างนี้ก็คือ Behavior Tree แล้วก็ Blackboard นะครับ โดยตัว Blackboard จะเป็น เสมือนสมุดพกนะครับ เอาไว้เก็บค่า เราจะทำให้ตัว AI นะครับ แลกเปลี่ยนค่ากับตัว Behavior Tree ได้นะครับ ทำให้เซตค่า ส่งไปให้ Behavior Tree ได้นะ ก็มา ก็ตั้งชื่อ Blackboard AI แล้วกัน ใน Blackboard AI ของเราก็จะ new key นะครับ เป็นชนิด Object เพื่อให้ เราเซตตัว Player ของเรานะครับ เข้ากับ key ตัวนี้ ตั้งชื่อ key นี้ว่า Player Object โดย Key Type Base Class ให้เป็นตัว Player ของเราก็คือตัว BP Third Person นะครับ เป็นตัวนี้ BP Third Person Character กด Save ก็โอเค สำหรับ Blackboard จริงๆ ก็คือต้องการตัวแปรตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เราก็สร้าง Behavior Tree นะครับ ก็ BTAI อันนี้เราก็ลากมาจาก root แล้วก็ sequence นะครับ แล้วก็ลากออกมาแล้วเราก็ใช้ move to move to move to อะไร move to ไปที่ตัว player object นะครับ มันก็จะ move to player object ถ้ามันวิ่งไป เราไปชน player object เราให้ทำอะไรให้มัน wait รอสักครู่หนึ่งเราจะได้มีเวลาวิ่งหนี wait สัก 3 วิ นะครับ อันนี้ก็กด save มี Blackboard มี Behavior Tree แล้วเราก็ต้องมีตัว AI Controller นะครับ มาเซตค่าตัว Player Object ให้กับตัว Blackboard นะครับ เราก็สร้าง Blueprint แล้วก็มา search หา AI นะฮะ AI Controller นะครับ AI Controller AI Titan Controller ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมานะครับ เราไปที่ Event Graph ที่ Begin Play เราคนอื่นก็บอกว่าเราจะใช้ Blackboard ตัวนี้นะครับ ก็ใช้ use Blackboard Blackboard ที่ชื่อว่า BPAI นะมีตัวเดียวอยู่แล้ว เสร็จแล้วเราจะทำการเซตค่านะครับ เราจะทำการเซตค่าตัว player object นะครับ เราก็ลากตรงนี้ออกมาแล้วก็ใช้ set value as object แล้วก็ทำให้ key name เป็นตัวแปรนะครับ ตัวแปรหรือว่า key ที่ต้องการเซตอ๋ออันนี้เราต้อง compile ก่อนมันถึงจะโผล่มานะครับ key ที่ต้องการเซตก็คือเมื่อกี้ที่เราตั้งไว้ใน Blackboard ก็คือ player object ถ้าไม่ชัวร์ก็มาเปิด Blackboard ขึ้นมาดูใหม่นะครับ player object player object นะครับ ตั้งค่า player object ให้เป็นอะไรก็คือให้เป็นตัวละครเราก็คือ player character get player character นะฮะพอเสร็จแล้วก็ทำให้มันรันตัว Blackboard นะครับ ก็รัน behavior tree นะครับ behavior tree ที่ต้องการรันก็คือตัว B behavior tree AI นะครับโอเค อันนี้ก็คือตัว controller ของเรา ก็ทำ3อย่างนะครับ ก็คือไปเลือกใช้ Blackboard เซตค่าตัวแปร player object ให้ Blackboard แล้วก็รันตัว behavior tree เสร็จแล้วเราไปดูที่ Blueprint AI ของเรา Blueprint AI ของเราไม่ต้องการรับ Input นะครับ เพราะว่าให้มันรันตัว behavior tree แทนนะครับ เราก็ลบ input ทิ้งใน event graph เสร็จแล้วก็ไม่ต้องมีกล้องนะครับ เพราะเรากล้องตัวอยู่ที่ตัวละครเรา ก็ลบกล้องกับลบ Camera Boom ทิ้ง เราก็ไปที่ตัว top สุดก็คือตัว class ให้มาหาตัว pawn นะครับ ไปเลือก AI controller เป็นตัวที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้ก็คือตัว Titan ตัว AI Titan AI Titan โอเคนะครับ compile แล้วก็ save ลากตัว Blueprint AI มาวางไว้ เสร็จแล้ว Blueprint AI มันจะวิ่งได้ก็ต่อเมื่อมี Navigation Mesh นะครับ ให้เราสร้าง Navigation Mesh โดยกดที่ตรงนี้ แล้วก็เลือกเป็น Volume Navigation Nav Mesh Volume นะครับ ขยายให้ใหญ่ๆ ให้มันครอบคลุมพื้นที่ที่เราจะวิ่ง ถ้ามองไม่เห็นว่ามันสร้าง Nav Mesh ได้ขนาดไหนแล้วกดที่ Show Navigation นะครับ อันนี้ผมจะสเกลให้มันเต็มพื้นที่ Move แล้วก็สเกลนะครับ ให้เต็มพื้นที่เลย โอเค พอเสร็จแล้วเรากด Play ก็จะเห็นว่า ตัวศัตรูนะครับ จะวิ่งมาหาเรา พอวิ่งมาเจอเราเสร็จแล้วมันก็จะหยุด เราลองไปตั้งค่าตัว AI นะครับ มาที่ Viewport ไปที่ Capsule นะครับ แล้วก็ตัว Transform Scale เราล็อก Scale จะได้ตั้งค่าทุกค่าพร้อมๆกัน เช่นให้มันตัวใหญ่ขึ้น 50% Compile Save กด Play ดู โอเค นะครับ พอตัวใหญ่ก็จะดูน่ากลัว เสร็จแล้วเราก็ไป ลากขึ้นมา ลากขึ้นมาแล้วกดปุ่ม End นะครับ มันจะได้ยืนบนพื้นพอดีเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ ไปที่ตัวละครนะครับ คลิกเลือกที่ตัวละคร ดับเบิลคลิกเลือกที่ตัว Skeleton Mesh เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขตัวฟิสิกส์นะครับ ให้ฟิสิกส์บางชิ้นมันเป็น Ragdoll ก็คือเรามากดที่ตัวฟิสิกส์ตัวนี้ Physics Asset ให้เราเลือกตั้งแต่ Spine นะครับ แล้วกด Shift แล้วคลิกเลือก Head นะครับ ก็คือเลือกช่วงบนของตัวละคร เราก็มาเลือกค่า Physics Type จาก Default ให้เป็น Simulated นะครับ มันจะได้ถูก Simulate Save นะครับ นอกนั้นแค่นั้นยังไม่พอตัว Blueprint AI จะต้องที่ Mesh นะครับ จะต้องไปเลือกตัว Collision นะครับ Collision Collision preset นะครับ เปลี่ยนจาก Character Mesh ให้เป็น Ragdoll ลองกด play ดู มันก็จะวิ่งโดยที่ช่วงบนของตัวละครเป็น Ragdoll นะครับ คล้ายๆไททันไหมครับ โอเค อาจจะเปลี่ยนสีมันสักหน่อยนะครับ เราไปที่ตัว Blueprint AI แล้วก็ไปที่ Event Graph ไม่มีกราฟอะไรเลย เราสร้าง B คลิกมาขวาสร้าง Begin Play นะครับ Event Begin Play เสร็จแล้วเราเลือกลากตัวละครตัว Mesh ของเราเข้ามา เสร็จแล้วเราจะสร้าง Material ใหม่ให้เป็น Dynamic Material นะครับ Create Dynamic Material Instance นะครับ เดี๋ยวขอมาดูตัวละครก่อน เลือกที่ตัวละคร เอ๊ะ อ๋อ ที่ตัวละครนะครับ มันก็จะมี Material นะครับ ตอนนี้มันมี Material อยู่ 2 สล็อต ก็คือ มีตรงหน้าอกนะครับ แล้วก็จะมีที่ตัวละคร ตัวที่หน้าอกเนี่ย เรา เอ้ย ที่ตัวละครเรา ดับเบิลคลิกที่ Material นะครับ คือ Material ตัวที่ 0 ดับเบิลคลิกมันขึ้นมา จะเห็นว่า Material ตัวละครของเรามันมีค่า Parameter ตัวหนึ่งชื่อว่า Body Color นะครับ เรา Copy Body Color ไว้ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนแปลงค่า Parameter ที่ชื่อว่า Body Color นะครับ ซึ่งมันเป็นสี สีก็คือเป็นค่า Vector นะครับ Vector คือมี 3 ค่า RGB เราก็ source material เราก็ไป get ค่า material ของมัน get material index ตัวแรกนะครับ ก็คือของตัวละคร option name ไม่น่าจะมีผลนะครับ เสร็จแล้วเราก็ set parameter set อ๋อ ตรงนี้ฮะ set vector parameter value นะครับ เพราะว่ามันเป็น RGB นะครับ เลยเป็น vector ถ้าเป็นค่าค่าเดียวก็คือ set scalar นะครับ โดยค่าที่ต้องการเซตก็คือค่าที่ชื่อว่า body color เราจะเปลี่ยนเช่นให้มันเป็นสีแดง Compile แล้วลองเล่นดูไหม โอเค ถ้าเราอยากเปลี่ยนตรงหน้าอกอะทำยังไง ก็ ก็เสร็จแล้วเราก็ใช้เหมือนเดิม แต่ว่าคราวนี้เราจะ get element ที่ 1 บ้างนะครับ เอาใหม่ ลากเมทออกมาใหม่ Get material นะครับ คราวนี้จะเอา element แรก เสร็จแล้วเราก็ create dynamic material instance target element ที่ 1 แล้วก็ set vector นะฮะ parameter ชื่อเดียวกัน ลองเอาเป็นสีเหลืองนะครับ ให้หน้าอกเป็นสีเหลือง โอเคนะครับ ลอง duplicate ตัวนี้นะครับ กด alternate แล้วก็ลาก ต้องปล่อยก่อนแล้วค่อยลากใหม่ได้นะฮะ ลองเพย์ดู โอ้โอเคนะครับ